สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง Kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้กันนะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่จาก โฟร์ ยู ทู ประสิทธิภาพอะไรต่างๆที่อยู่บนหน้านี้คือจากรองพื้นเจ้าตัวนี้อย่างเดียวเลยเนาะไม่มีการใช้อย่างอื่นใดๆในการช่วย coverage ในเพิ่มเลย ปกปิดดีมากพูดเลยนะคะ มารีวิวกันให้เห็นแบบเต็มๆไปเลยทั้งวันว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยอะไรบ้างที่เราจะต้องควรรู้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่หน้าสดแล้วก็คำเคลมของเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรากลับมากันที่หน้าสดกันนะคะน้องก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ มาในแพ็กเกจที่แบบเป็น dropper แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวขวดเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ โฟร์ ยู ทู Excellent Skin Full Coverage Foundation นะคะนะคะ ที่เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุด เป็นรองพื้นเนื้อ liquid แล้วเขาบอกว่าคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อ liquid แต่ว่าให้ในเรื่องของการปกปิดที่จะทำให้ปกปิดได้ถึงขนาดแบบ full coverage เลย และรองพื้นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ควบคุมความมันได้ด้วย มีค่า เอส พี เอฟ นะคะอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเขามาในรูปแบบของหัว dropper แบบนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเขามีมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ ซึ่งต่อซื้อมาเนี่ยเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ สี Soft Tan นะคะ ตอนแรกคือลังเลมากเลยนะ เอาเบอร์ สี่ หรือเบอร์ ห้า นะคะ แต่ว่าพอเจ้าตัวนี้มาถึงแล้วก็เราได้แอบลองแบบลองทดลองใช้ไปก่อนล่วงหน้าแล้วก่อนที่จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสีเบอร์สี่เนี่ยมันจะขาวเกินไปนะคะ หรือว่ามันจะคล้ำเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสงสัยว่าสีผิวของต่อเนี่ยใช้รองพื้นตัวไหนเทียบกันกับที่เพื่อนๆดูอยู่ว่าสีผิวของต่อเนี่ยประมาณไหนนะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นเบอร์เดียวกับเพื่อนๆหรือเปล่าลองเปรียบเทียบกันได้ที่ด้านล่างนะคะ ต่อมีบรรดาสีที่ต่อใช้ไว้ของรองพื้นยี่ห้อต่างๆนะคะ อยู่ด้านล่างเนาะอันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อ swatch ให้ดูก่อน นี่ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นแบบ liquid เลยนะ liquid จริงๆเลยนะ เหลวแล้วก็ไหลลงมาเลยเห็นปะเนี่ยพอดูแบบเนี้ยสีขาวจริงๆเธอ เดี๋ยวเห็นปะเออ ค่อนข้างที่จะแบบขาวเลยนะคะ ต่อ drop ออกมาหนึ่ง drop นะคะ เดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้ดูก่อน เอาตรงด้านนี้ละกัน เพราะว่าด้านนี้รอยต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเนื้อรองพื้นนะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเนื้อ liquid อะค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอ๋อลืมบอกไปก่อนที่เราจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรองพื้นเนื้อ liquid อะเราก็ต้องเขย่าก่อนเนาะเขย่าก่อนก่อนที่เราจะใช้เพื่อ mix ให้เจ้าตัวเนื้อของรองพื้นเนี่ยเข้ากันได้ดี จะเห็นได้ว่าตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยมีความเกลี่ยได้ง่ายมากๆต่อรู้สึกว่าปกปิดได้ดีเลยอะ ใช้นิ้ว tap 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 บิวเพิ่มในบริเวณที่ต่อรู้สึกว่าอยากจะให้การปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจสีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวสีเนี่ยเขาจะมีการแบบปรับแล้วก็มีความ drop ลงนะคะ แต่จากที่เคยลองใช้แล้วนะ ต่อรู้สึกว่าสีเนี่ยมันก็จะมีการ drop นะคะ แล้วก็จะมีความกลมกลืนกับสีผิวต่อได้แบบค่อนข้างพอดีเลย รู้สึกว่าคิดถูกแล้วนะคะ ที่เอาเบอร์ ศูนย์สี่ มานะคะ เนาะ ให้ดูในเรื่องของ texture นะคะ จะเห็นว่า texture เนี่ยก็จะมีความแบบฉ่ำ glow นิดๆนะคะ ไม่ได้ matte สนิท ให้ผิวที่ดูสุขภาพดีแล้วที่สำคัญนะคะ ก็ปกปิดได้แบบเนียนขนาดนี้นะคะ แทบจะแบบ ปกปิดได้ทั้งแบบกับประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุกริ้วรอยบนใบหน้าเลยนะคะ ปกปิดได้ดีขนาดนี้นะ แต่ต่อไม่ได้รู้สึกว่าจะมีความหนักผิวหนักหน้าเลยนะคะ บอกตรงๆ อันนี้คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยบนใบหน้าเลย รู้สึกเหมือนว่าเราทา สกินแคร์เซรั่มตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะคะเนาะ ตรงนี้คือถือว่า happy เลยนะคะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ รองพื้นตัวนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะคะ เห็นปะ ตัว skin ผิวฝั่งนี้จะดูค่อนข้างมีความเรียบเนียน แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ได้ได้แบบค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้หน้าที่ยังไม่ได้ทาอะไรก็จะเห็นเป็นพวกรอยคล้ำรอยด่างดำรวมถึงรูขุมขนต่อจะแบบมีพวกรูขุมขนกว้างในช่วงบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ตรงนี้รูขุมขนต่อจะค่อนข้างกว้างมาก ซึ่งก็มาเทียบประสิทธิภาพกันให้ดูนะคะ สองฝั่ง นะคะ ดูสิ เปรียบเทียบง่ายๆเลย ดูจากรอยคล้ำใต้ตา ดูแผ่นรอยแพนด้าเนี่ยคือ เฮ้ย happy มากๆเลยนะ รองพื้นตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลย รอบนี้นะคะ ต่อจะขอใช้เป็นตัวแปรงเลยนะคะ คือต้องบอกว่าประสิทธิภาพในเรื่องของรองพื้นเจ้าตัวนี้นะ มันดีตรงที่เราสามารถที่จะใช้น้อยๆ เพื่อให้ปกปิดแบบบางเบา ดูลุคเป็นธรรมชาตินะคะ กับถ้าเกิดเราทาแบบในปริมาณที่เหมาะสมอะนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปกปิดเนี่ยได้ดีมากๆเลย ฟองน้ำไข่เนี่ยช่วยเก็บช่วย blend อีกหนึ่งทีนะคะ โอเคค่ะ จะเห็นว่าเนี่ยสีรองพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแบบ drop ลงมา ก็ต่อว่าใกล้เคียงกับสีผิวของต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเราแต่งหน้าแต่งอะไรเข้ามันก็จะกลมกลืนเข้ากับสีผิวพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวต่อขอตัวแวบไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมา โอเคค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของความบางเบาอะไรต่างๆ การปกปิดคือทำได้ดีมากเลยนะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันให้ดูแบบเต็มๆยาวๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันยาวๆเลยนะคะอ๋อลืมบอกวันนี้นะคะ ใช้ลิปเจ้าตัวนี้นะคะของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบนะคะ ที่ทาอยู่บนปากนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไปหลายๆชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง การติดทน การกันน้ำกันเหงื่อนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบแปดโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกหกชั่วโมง สิบสองชั่วโมงจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันค่ะ
ตอนนี้นะคะต่อถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้ดูหน้ากับแสงธรรมชาตินะคะ
ผ่านไปหลายๆชั่วโมงเนี่ยจะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้แค่ไหนนะคะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบสองนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณหกชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ใบหน้าเนี่ยต่อยังรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยังโอเคอยู่มากๆเลย มันไม่ได้มีการแบบมันมากขึ้นนะคะ ตัวใบหน้าเนี่ยก็คือยังแบบควบคุมความมันได้ดีนะคะ รองพื้นก็ยังติดอยู่กับหน้าอยู่ปกติส่งสีอะไรปกติ ยังไม่เกิดคราบเกิดก้อนตรงไหนนะคะ ในช่วงระยะเวลาหกชั่วโมงนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบเอ็ด ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบสองชั่วโมง สิบสองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเนาะก็ต่อรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ happy ในส่วนของหน้าเนาะเพราะว่าหน้าเนี่ยความมันคือค่อนข้างที่จะแบบน้อยมากๆแค่บริเวณช่วง T-zone ที่จะเห็นว่ามีความแวววาวเนาะแต่ว่าบริเวณอื่นตรงบริเวณ ข้างแก้มกรอบหน้าอะไรเงี้ยคือยังรู้สึกแบบ matte สนิทแล้วก็ค่อนข้างที่จะบางเบาอยู่เลยนะคะ ตรงบริเวณหน้าผากนะคะเกือบจะดันกันออกมานะคะของตัวเนื้อรองพื้นนะคะแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่อะยังไม่ได้แบบดันออกมาส่วนบริเวณอื่นๆนะคะต่อยังไม่เห็นนะว่าตรงไหนจะเกิดการเป็นคราบเป็นก้อนใดๆนะคะในเรื่องของการเบลอรูขุมขนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือยังทำได้ดีอยู่มากๆเลยการติดทน อย่างที่เห็นติดทนดีมากๆอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูนะคะก็คือหน้ากากที่ต่อใส่วันนี้จะเห็นว่าหน้ากากเนี่ยมี สีของรองพื้นติดออกมาอยู่แบบน้อยมากๆเลยอะแทบจะไม่ติดออกมาเลยนะคะมีแค่ช่วงบริเวณแบบกรอบหน้าแล้วก็ตรงช่วงจมูกนิดนึงนะคะเนาะ ก็ถือว่าเรื่องของการติดทนเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาซับมันกันนะคะด้วยกระดาษซับมันเหมือนเดิมของมูจิ เนี่ยพอซับไปนะคะ เราก็จะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะมี ความมันติดออกมานะคะแต่ว่าตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยสามารถที่จะช่วย กักเก็บความมัน ไว้อยู่ข้างในตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยได้ดีมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าหน้าของเรามันดูแบบไม่มันเลยอะ มันรู้สึกว่าโอเคมากแต่พอซับไปแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไปต่อได้นะ อืมแล้วนี่คือแบบ จะบอกว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนด้วยร้อนถึงร้อนมากด้วยนะคะแต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย ก็มันไม่ได้ matte สนิทไปนะคะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยน้องเขาก็ไม่ได้ให้ texture ที่มัน matte สนิทไปนะคะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะคะก็รู้สึกว่าโอเคและหน้ามัน fresh ยังผ่องอยู่ยัง fresh อยู่ยังอะไรอยู่โอเคมากๆเลยนะคะ นะก็อันนี้นะคะคือกระดาษซับมันหนึ่งแผ่นเท่านั้นนะคะที่เราใช้วันนี้โดยที่มันไม่ได้มันเยิ้มเลยด้วยซ้ำต่อให้ว่าเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้นะคะบางเบาแต่ปกปิดดีมากๆอย่างที่เขาเคลมเลยนะคะการยึดเกาะการติดทนเนี่ยทำได้ดีการควบคุมความมันเนี่ยทำได้ดีนะคะก็มีสีให้เลือกหลายสีด้วยแล้วก็ราคาไม่ได้สูงด้วยนะคะก็ไปลองกันได้นะคะตัวนี้ก็เป็นรองพื้นอีกหนึ่งตัวที่ต่อได้ติดใจนะคะซึ่งตัวล่าสุดที่ต่อติดใจในเรื่องของ พวกบรรดา skin อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัว cushion อ่า โฟร์ ยู ทู Sahara Cushion ตัวนั้นคือชอบมากสีพอดีกับผิวเป๊ะๆแล้วก็ช่วยในการปกปิดแล้วก็ให้ผิวที่สวยมากๆจนมาเจอเจ้าตัวนี้นะคะในรูปแบบของรองพื้น dropper เนี่ยก็คือชอบในเรื่องของความบางเบาที่เนื้อบางเบาเหมือนเนื้อเซรั่มให้การปกปิดที่ดีมากๆเลยถือว่าเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่ต่อค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของเรื่องของตัวแพ็กเกจนะคะเนาะก็เป็นอย่างเดียวที่ต่อรู้สึกว่ามันต้องค่อนข้างที่จะแบบคลีนนิดนึงระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาเราดึงออกมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันแบบเยิ้มถึงขอบ ถึงขอบตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้ขวดเนี่ยเลอะได้เราต้องคอยที่จะแบบว่าทำความสะอาดดีๆนะคะเพื่อให้ขวดที่ยังสวยอยู่ตลอดเวลานะคะโอเคก็จะประมาณนี้เห็นทุกแง่มุมของเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้กันไปแล้วนะคะเพื่อนๆชอบไหมแล้วก็ไปลองดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบลองไปสวอชสีดูนะคะเพราะว่ามีสีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะก็ลองไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ถูกใจเหมือนต่อหรือเปล่านะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็ก่อนจากกันนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเนาะก็มีคอมเมนต์อะไรมาบอกกันก็มาคอมเมนต์กันนะคะเพื่อการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาที่ดีขึ้นของช่องนี้นะคะต่อจะรับฟังทุกๆความเห็นเลยนะคะแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะโอเควันนี้ต่อขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย